สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนบ้านอูเป๊าะนะคะ วันนี้นะคะครูซ้อมาในกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ จะทดลองอะไรนั้นเด็กๆ เข้ามาติดตามครูซ้อเลยนะคะ กิจกรรมวันนี้มีชื่อว่า อะไรเอ่ย จมจมลอยลอยนะคะ วันนี้นะคะครูซ้อ ก็เข้ามาสู่หน่วย วันลอยกระทงนะคะ ซึ่งกิจกรรมวันลอยกระทงครูซ้อก็ได้สอนเด็กๆในออนไลน์นะคะ ในห้อง Google Meet ไปแล้วนะคะว่าวันลอยกระทงที่มาที่ไปเป็นยังไงนะคะ ประเพณีนี้มีอยู่ในประเทศไทยนะคะ แล้วการลอยกระทงก็ต้องไปลอยอยู่ในแม่น้ำลำคลองหรือบึงนะคะ ทีนี้ครูซ้อ ก็จะให้เด็กๆเข้ามาสู่ในการทดลองนะคะ ทดลองอะไรนั้นก็คือการทดลองอะไรจมอะไรลอย เดี๋ยวมาดูวัสดุอุปกรณ์ในการทดลองวันนี้นะคะ เด็กๆ มาเร็ว อุปกรณ์การทดลองอะไรจมอะไรลอย อันดับแรกนะคะก็คือน้ำนะคะ มีดคัตเตอร์กรรไกร ยางเส้น คลิป แบงค์นะคะ หรือเงินจำนวน 50 บาทนะคะ ใบไม้ กล้วยพลาสติก เศษกระดาษ เทปกาวนะคะ มีจำนวนทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ อุปกรณ์ในการทดลองวันนี้ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมา ทดลองวัสดุที่ จมลอย จมจมลอยลอยอะไรนั้น เดี๋ยวครูซ้อจะให้เด็กๆดูทีละชิ้นนะคะ ชิ้นที่ 1ครูซ้อจะเอามีดคัตเตอร์นะคะ มาใส่ในภาชนะที่ครูซ้อเตรียมไว้นะคะ มีดคัตเตอร์อันนี้จะลอยหรือจะจมดูนะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆ มีดคัตเตอร์อันนี้จมหรือว่าลอยคะ จมหรือว่าลอย เดี๋ยวเรามาดูนะคะ จมหรือว่าลอย นั่นไงเด็กๆตอบแล้วใช่ไหมคะ อันดับแรกก็คือมีดคัตเตอร์นะคะ จมไปแล้วนะคะ ต่อไปอันที่สองครูซ้อก็จะเอา ใบไม้นะคะ มาใส่ในภาชนะที่ครูซ้อเตรียมไว้ นะคะ เอาละค่ะเป็นยังไงคะเด็กๆตอนนี้ใบไม้ครูซ้อใส่ในช่องภาชนะเรียบร้อยแล้ว คำตอบเป็นยังไงคะเด็กๆอันแน่เด็กๆตอบแล้วใช่ไหมคะใบไม้ที่ครูซ้อใส่ไปนี้นั่นก็คือเกิดอะไรขึ้นคะจมหรือว่าลอยจมหรือว่าลอยเอาละค่ะเก่งมากค่ะเด็กๆต่อไป วัสดุต่อไปนะคะยางลบนะคะเรามาดูว่ายางลบจมหรือว่าลอยจมจมลอยลอยมาดูกัน เป็นยังไงคะเด็กๆยางลบ เข้าไปแล้วปรากฏว่ายางลบทำไมเอ่ย จมหรือว่าลอยคะ อันแน่เด็กๆตอบได้ใช่ไหมคะโอเค จมนั่นเองต่อไปวัสดุต่อไปเป็นเงินแบงค์นะคะผมจะใส่แล้วนะคะ ลึบ เป็นไงคะเด็กๆจมหรือว่าลอยคะเด็กๆสังเกตเลยสังเกตเลย จมนั่นเองเอาละเด็กๆต่อจากวัสดุต่อไปนะคะแล้วก็เพิ่มเติมเป็นวัสดุอื่นๆอาจจะเป็นหลอดก็ได้นะคะลูกแก้ว นะคะที่วัสดุที่หาได้ในที่บ้านของเด็กๆเด็กๆกลับไปทำได้นะอันนี้ฝาน้ำนะคะฝา Tupperware นะคะฝา Tupperware อาจจะใส่ขนมของที่บ้านนะคะมาลองทดลองกับคุณแม่นะคะ อ่ะต่อไปคุณจะใส่คลิปนะคะคลิปดูสิจมหรือว่าลอยจมหรือว่าลอยใส่ไปแล้วบลึบโอ้โห เป็นยังไงคะเด็กๆมันจมนะคะ ต่อไปกรรไกร เด็กๆเอาไปเล่นนะคะต้องมีผู้ปกครองคอยดูแล ใส่แล้วนะคะบลึบกรรไกรเป็นยังไงคะเด็กๆเป็นยังไงคะเด็กๆลำดับต่อไปนะคะก็เป็นกาวเทปนะคะ เด็กๆลองทายซิลองคาดคะเนดูซิว่ามันจะลอยหรือว่าจะจม เป็นยังไงคะ เทปกาวเป็นยังไงคะเด็กๆเมื่อกี้ครูซอบอกว่าให้คาดคะเนตอนนี้คำตอบมาแล้วนั่นก็คือ ลอยนั่นเองต่อไป ยางเส้นนะคะยางเส้นนะคะ เราจะใส่นะคะเด็กๆคาดคะเนก่อนว่ายางเส้นมันจะลอยหรือว่าจะจม โอเค เอาเป็นว่า ลอยนะคะลอยนะคะต่อไป ค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาต่ออีกนะคะยังมีอีกนะคะวัสดุที่ครูซ้อนำมาให้การทดลองในการ เรื่องจมจมลอยลอยนะคะ ต่อไปเป็นกระดาษที่ใช้แล้วหรือเศษกระดาษที่เราไม่เอามาแล้วเราเด็กๆลองคาดคะเนสิว่ามันจะจมหรือว่าจะลอยครูซ้อใส่แล้วนะ ลึกเป็นยังไงคะจมหรือว่าลอยจมหรือว่าลอยคะ จมหรือว่าลอยไหนดูสิจม ลอยนั่นเองต่อไป วัสดุอื่นๆที่เด็กๆจะทดลองนอกจากของครูซ้อก็ได้นะคะเดี๋ยวครูซ้อจะลองใส่หลอดนะคะหลอดนะคะ ว่าจมหรือว่าลอยลอยนั่นเองโอเค นะคะ อ้าวของเล่นนะคะเป็นกล้วยพลาสติกดูสิจมหรือว่าลอย ใหญ่ของใหญ่ไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวครูซ้อขออนุญาตเอาออกก่อนนะคะ เดี๋ยวครูซ้อขอเป็นลูกแก้วนะคะ คาดคะเนค่ะ ว่าลูกแก้วลอยหรือว่าจมนะคะ ใส่ไปนะคะ สรุปว่าทำไมคะ จมนั่นเองอ่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปว่าวัสดุอะไรบ้างที่จมหรือลอยนะคะ ครูซ้อขอให้เด็กๆดูวัสดุที่มันลอยนะคะ ตอนที่เด็กคาดคะเนแล้วมันลอยจะมาดูคำตอบนะคะ เด็กๆ ตอนนี้เรามาดูวัสดุที่ลอย นั่นก็คือหลอด กาวเทป เงินนะคะจำนวนแบงค์นะคะ แบงค์ 50 ใบไม้ ยางเส้น แล้วก็เศษกระดาษ ทั้งหมดจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก หกนะคะ หกชิ้นนะคะที่ลอยนะคะ เรามาดูจมนะคะ เรามาดูวัสดุที่จมน้ำนะคะ เรามาดูนะ วัสดุที่จมน้ำมีอะไรบ้างคะ ประกอบด้วยกรรไกร มีดคัตเตอร์นะคะ แล้วก็คลิป นี่คลิปนะคะ คลิปนะคะ คลิป ตามด้วยลูกแก้วนะคะ ลูกแก้ว สิ่งนี้เด็กๆลองคาดคะเน เอ๊ะ ทำไมมันถึงจม เพราะว่าทำไมคะ เพราะว่าสิ่งที่มันจมมันมีน้ำหนักของมันนะคะ มันก็เลยจมนะคะ สรุปว่าการจมการลอยทั้งหมดตรงนี้ เด็กๆกลับไปทดลองที่บ้าน แล้วก็ส่งคลิปให้ครูซ้อดูนะคะ โอเค ทดลองครั้งนี้นะคะ การจมการลอยก็เสร็จสิ้นกันแล้วนะคะ ครูซ้อขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย